สวัสดีนักเรียนนักศึกษาที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้เราต้องมีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวทุกคนเอง ในการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยทำให้ครูเห็นถึงปัญหา นะคะในการเรียน บางครั้งเนี่ยมันมีปัญหาจากระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ นักเรียนไม่สามารถเข้ามาเรียนในห้องเรียนออนไลน์ได้นะคะ หรือแม้แต่ตัวคุณเองนะคะก็เจอปัญหาในการสอนออนไลน์เช่นกัน อย่างเช่นนะคะบางครั้งพูดไปตั้งนานนะคะลืมเปิดไมค์นะคะนักเรียนก็ส่งข้อความมาบอกนะคะหรือบางครั้งเนี่ยนะคะระบบอินเทอร์เน็ตมันหลุดไปนะคะก็นักเรียนก็ไม่มีการโต้ตอบนะคะครูก็เลย กลับมานั่งคิดนะคะว่าอยากจะทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะในการเรียนเนื้อหาในรายวิชาต่างๆนะคะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถเข้าไปดูย้อนหลังเพื่อทบทวน ตรงไหนที่ไม่เข้าใจนะคะแล้วก็ สามารถทักแชทนะคะเข้ามาถามหรือโทรมาถามครูส่วนตัวก็ได้นะคะ ครูคิดว่าคลิปวิดีโอที่ครูจัดทำขึ้นแต่ละรายวิชาเนี่ยมันจะมีประโยชน์กับตัวนักเรียนนักศึกษาไม่มากก็น้อยนะคะหากคลิปวิดีโอที่ครูจัดทำขึ้นเนี่ยมันผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาไว้ณโอกาสนี้นะคะสุดท้ายครูก็ขอให้นักเรียนนักศึกษาดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะเมื่อสถานการณ์มันดีขึ้นเนี่ยเราจะได้กลับมาเจอกันในห้องเรียนนะคะครูยัง อยากสอนใน ห้องเรียนเหมือนเดิมนะคะยังคิดถึงรอยยิ้มคิดถึงเสียงหัวเราะนะคะคิดถึงความวุ่นวายนะคะในแต่ละชั่วโมงแต่มันก็มีความสุขเสมอนะคะแล้วเราจะได้กลับมาเจอกันค่ะดูแลตัวเองดีๆนะคะ